อืมอ้าวปรุงเลยสุกแล้ววะ
ຂອບໃຈ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกน้อยบ้านนาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้สาวนกจะให้ทุกคนได้เบิ่งสาวลีผัดผักบุ้งผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง
อร่อยอร่อยสาวลีเฮ็ดนี่แซ่บก็เนาะสาวลีคนงามจะผัดผักบุ้งอร่อยอร่อย <laughs> อู้ยิ้มลงนั้นเอาวางไว้หันก็ได้เอาวางไว้แล้วเฮาโยนให้ไก่เฮาอันหิมใส่น่ะขอไก่ให้ไก่กิน
เออก็เหมือนนี้
เออแม่นแม่นแม่นเฮาเฮาคั่วกินแต่เรือเศษผักเฮาต้องเอาอันให้ไก่ <laughs> หยังวะลูกเบิ่งเอ้ยลีนี่เอ้ยลีผัดผักบงเอ้ยเอ้ยลีคนงามเมื่อคืนนี้ใกล้เร็วนี่
อืมไก่เลี้ยวนอนบนหื่นนั่นแหละ
<laughs>
คืนนี้บ่ได้หลับได้นอน
เออมันฮู้ว่าสาวลีบ่มีของกินแล้วอยากให้ต้มตี้เฮาเบิ่งสาวลีผัดผักบงเนาะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดซอยเนาะ
อืม
คาลูก <laughs> เจียลูกมีแต่เบิ่งอะเนาะเบิ่งสูตรสาวลีอะเนาะ ตัดเฮ็ดสั้นแน่เด้อ
ได้ ย่างก้นเนาะ
เลย ล้างก่อนจังตัดอ่ะ สำบายเนาะ
อืม
ได้เฮือนครัวแบบนี้แล้ว สบายสบาย เอ้ยน้องอีไปเอาหม้อกับน้ำมันมาไว้ให้เด้อ
ได้
มีหัวผักบ่ลิหัวผักยังบ่
ฮะ
หัวผักเทียม
ผักแคบหมดแล้ว
ผักเทียมหมดแล้วเออเอามาให้เด้อ
นะ
หมดละกะไปเอาเด้ออยู่เฮือนน่ะ
มักเพชรก็หมดแล้วเอื้อยเอื้อย
เออหมดแล้ว
อืม
เอ๊ะมือมือวานนี้บอกว่าให้เอาหรือบ่แวงเอาเด้
บ่ได้แบ่งเอา
เออ เอามาให้เด้อ ไปเฮ็ดนำมือวานนี้นี่เอามาเฮ็ดได้บ่เอานี่ เอาหม้อนี้จะผัดง่าย จะไข่เด้
อืม
มาเฮ็ดอัน แม่ปลูกอยู่ลุ่มเฮือน แม่เอ้ยนก
เออ
งามงาม
งาม
ถ้าให้เขาอันปลูกเฮือนแล้วเฮา นั่น เฮาปลูกเฮาฮู้
ปลูก
<coughs> ฮู้จุดอันเขาปลูกเฮือนแล้วเฮาปลูก
ปลูก ปลูกกะ กินมากหันก็เก็บกิน
อ่า
ตำกิน
เฮาบ่มันได้ ซื้อข้างนอก เฮาได้เงินมาเฮาก็เก็บไว้
เก็บไว้
เออ
บ่ได้ไปซื้อตังนอก
ไว้ซื้อเออไว้ซื้อข้าวซื้อนั่น จงไว้ซื้อข้าวซื้ออย่างนั้น อันนี้เขาก็ได้ซื้อมะเห็ดก็ซื้อเกลือเป็นนัวก็ซื้อ
เป็นว่าก็ซื้อมักเฮ็ดก็ซื้อเงินหมด
อ่า อ่าอันนี้เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดสวนมะเห็ดมะเขือหั่นคันว่ามันหลายเฮาก็เอาออกขายตามบ้านเพื่อมีผู้ซื้ออ่ะมะเห็ดตำมะเห็ดกับหัวผักเทียมเลยพอแล้วมะเห็ดนะสไลด์มันเห็ดหัวกระเทียมอยู่กองนี้เลยโอ้ยโอ้ยมันให้ <laughs> เกลือเป็นนัวใส่ให้ตำง่ายนะเอาใส่แล้ว
นะ
เอาเกลือเป็นนัวใส่ให้ให้ตำง่ายบ่หาสไลด์บ่หาสไลด์ไหลหดแล้วเบิ่งอืม
ซื้อหลายก็เค็ม
เออแม่น แล้ว สาหร่ายมันเค็ม มันเฮ็ดคั่วบ่คือแกง
พื้นก็หมด
อืม
เราไปเอาซ้ำ
หาไว้ต้นมันแดดนี่เด้อ นี่ไม้อันมันหักลงหั่นน่ะ ต้นหัวอันนี้นะบอกให้แมวแฮดเอาก็บ่เอา แล้วสาวนกไปหามาหาก็คือว่าเนาะสาวนกก็ ยังคาลูกน้อยได้บ่าวบุญนำก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ไปบางทีก็อยู่ส่งแม่ลูกเฮาจิปะลูกไว้ไปเอาฟืนมันก็ ดีต้นลูกหั้นนะ บางเทื่อก็ครัวอยู่ครัวกินเมี่ยงมาส่งให้
พื้นก็ไปเอาเอง
เบิ่งคันเขา เออ
คือห่อห่อพื้นห่อก็ไปเอาเอง
เออ มันเป็นลูกน้อยเนาะ <laughs> สิให้
ลูกน้อย
หยิบมาเบิดซุเทื่อเราก็ ยังเวียกหลายเด้
พื้นมัดก็ไปเอา
เออ
พื้นมัดก็ไปเอา
ฟืนก็อยู่อ้อมแอมหม้อนิดนึงหรอกเนาะ
อืมมาหนึ่ง
อืม ฟันมาไว้ตอนมันอันแดดนี่บ้านมันฝนตกแล้วมันเฮาไปเอาก็ยาก เฮาดังก็มันบ่อยากลุกนะเนาะ
มาอยากลุก
เออนี่ อันโคนอันนี้นะ เฮาตัด เฮาเอาเลยตัดแล้วเฮาอันสับเฮ็ดเป็นท่อนน้อยเอา
อืม
นี่ เฮาปาดปาดแล้วเฮาก็สับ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 
ชับชับชับ
อืม
พูดหน่อยค่ะ
แมงยังตกนะ ตัวเฮิงตัวแตน มันเด็ดมือไหน แตน
เป็น
หาเบิ่งสูตรสาวลีเด้อแซ่บๆก็เนาะอือหม้อฮ้อนหาน้ำแห้งหาน้ำอยู่หม้อแห้งอืมน้ำยังบ่แห้งแฮะน้ำยังบ่แห้งแฮะน้ำแห้งค่ะจักหน่อยน้ำมันเต็นซะได้มาลีก็เฮ็ดอันนี้ซะบอนมันอันบ่แห้งนี่อ่าเห็นบ่น้ำยังอยู่นี่จะเป็นนึงกันเด้อหม้อหน้าน่ะเนาะ
หม้อหน้า
ไฟซะเลยเอาฮอกมันก็บ่ออกนี่เนาะเท่านั้นลูกโอเคได้แล้ววะเนี่ยน้ำมันลงเอาก้อนเฮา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 พอแล้วพอแล้วมันไหลหดแล้วมันไหลหดมันก็บ่แซ่บเฮาเฮาต้องเบิ่งกะว่าหักซำใดเฮาใส่น้ำมันซำใดเฮาใส่หลายหดมันก็นั่นให้น้ำมันฮ้อนจักหน่อยจ้องเด้อันคนจ้องกดมีจ้องตัวนี้ตัวนี้อ้าวคนเขาเลาะตัวนี้ก็ได้เห็นมันแห้งเด้มันบ่แห้งมันเปียกแล้วมันน้ำมันเต็นซะก็สุมไฟซะแด้ อืม เขาเอาผักบงใส่เสียฟ้าเสียฟ้าเสียเอาไข่ใส่ก้อนเอาไข่ใส่ก้อน เขาใส่ให้เลยเอาอันเอาจองคนให้ก่อน เอาจองคนให้อันนั้นหอมก่อน เบิ่งลิ โอ้เจ้านี้บ่ได้เรื่องป่าให้แม่งอันนี้ตก จักหน่อยกินมันกระเดียด เอาไข่ลงมาเนี่ย คน ไฟหมด
ไข่หมด
คนไหม คนเลยให้มันมุ่นเลย คนให้มุ่นเลย เอาคว้าสะหักเด็ คนไปคนมาเลย ปิ้นไปปิ้นมาเลย อืมมันฮ้อน กำลังเป็นอีเลง
เอาผักเซล
อืมแค่นี้ก็ได้ คนปีนไปปีนมาให้มันหัวกัน มันเข้ากัน อืม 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 อุ้ย คนเด้อเด้อมันอีหันไฟ คนหาไข่หาหักบงมันทั่วกันเลย คอยหัดไปเฮียนไปก็เฮ็ดเป็นแต่น่าแซ่บแท้เลยเนาะดีเนาะ
เลย
คอยเฮียนไปจักหน่อยก็เป็น ถ้าเป็นพร้อมบัดเดียวก็บ่ได้ ต้องคอยหัดคอยเฮียนไปคันเราบ่เฮียนก็บ่เป็นจักเทื่อเนาะ
เนื้อ
อิหยังอะลูก พุ่งพุ่งพุ่ง พุ่งพุ่งพุ่ง ซีมเบิ่งเด้อ คันบ่เค็มเดี๋ยวเอาน้ำซอสน้ำใส่ น้ำซอสทางหลังซีมเบิ่งก่อน ลืมบอกนะ ลืมบอกจะทำอีก <laughs> ฮักคือบ่ยุกก็ดี เป็นจั่งใด
บ่เค็มหรอก
เออบ่เค็มก็เอาใส่ บ่ให้สลายเด้อ แต่แต่มันหอม สลายโหดก็เค็ม ตึม ตึม ปิดลง ปิดลงอีก อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เออ คนให้เข้ากัน
ผักบงบ่สุกเทื่อ
อืมเบิ่งน้ำมันสิแห้งก็เอาน้ำมันใส่อีกตึ้มหน่อยนึงเด้อ เอาน้ำมันใส่อีกตึ้มหน่อยนึงก็ได้ พอแล้วพอแล้ว ไข่อมน้ำมันเบิดเออเนาะ
อืม
<laughs> อ้าวคนมันเนี่ย มันบนอัน เปื่อยบนบ่เปื่อยนะหักบงนะ บนสุกบนบ่สุก คนมันบ่ค่อยกัน อืมเปื่อยแล้วแม่บัดนี้เปื่อยแล้วบัดนี้อืมให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะนี่เป็นวัดได้แซ่บบ่
แคบ
<laughs> ฝีมือสาวลี่เนาะอ้าวปรุงเลยสุกแล้ววะอ่าเราเอิ้นกันไปกินเด้อบัดนี้เด้อ
ร้อย
อ้าวโอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้สาวลีคนงามเขาก็แต่งกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นว่าแซ่บๆเลยว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มาช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาร่วมทาง